สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์สี่คูณสี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ใครที่หารถโฟวินไว้นะครับ แวะมาดูได้เลยนะครับ ผมคัดไม้แล้วกว่า สิบ คันนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงรถเดิมๆนะครับ ไม่ลุยนะครับ ไม่ มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมทุกคันผมคัดไม้แล้วลูกค้าดูได้เลยนะครับ คันแรกก็จะเป็นตัว รีโวนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ ไมล์แค่ ห้าพันแปดร้อย กว่ากิโล คันนี้แบบเดิมสนิทเลย สีขาวนะครับ ไมล์แค่ ห้าพันแปดร้อย ล้อเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ สเปคโรงงานหมดเลยนะครับ ได้สีขาวนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมสนิทบางๆเดิมๆกริบๆเลยนะครับ ก็ลองดูใครที่หารถฟูวินอยู่แล้วจะซื้อสดนะครับ ลองแวะมาดูโพสต์นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าราคาผมตั้งถูกแล้วก็ได้รถที่สวยคัดมาแล้วด้วยนะครับ ตัวธรรมดาก็มีนะครับ คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ Mid Auto นะครับ ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่น กว่านะครับ ใครที่หาสี่ประตูใช้งานเกียร์ออโต้หายากนะครับ คันนี้ผมขายราคาอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูมาทดลองขับได้ นี่รถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ สนใจก็ลองแวะมาดูก่อนนะครับ คันนี้เป็น V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ ตอนเดียว โฟวินเกียร์ธรรมดานะครับ สีเทาแลมโบนะครับ คันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ของแต่งครบทุกอย่าง ล้อ ซุ้มล้อ แม็ก บันไดกันชน roll bar นะครับ รถสีเดิมทั้งคันเลย คันนี้ตั้งราคาอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มาดูคันนี้ครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถของแต่งครบทุกอย่างนะครับ กันชนท้ายออฟโรด บันไดข้าง ซุ้มล้อ แม็กยางนะครับ แม็กลูกโม่นะครับ ไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เดิมสนิทไม่มีลุยไม่มีชนนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูได้มีให้เลือกหลายคันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจผมเชื่อว่าผมขายให้ได้ในราคาที่ลูกค้าอยากได้แน่นอน ถ้าผมไม่ขาดทุนนะครับ อ่ะ เรามาดูคันนี้ คันนี้เป็น รีโวนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ รถเดิมๆสนิทเลยไม่ลุย ภายในสวยกริบของแต่งครบทุกอย่างนะครับ มี แม็กนะครับ แล้วก็ยางออฟโรด ซุ้มล้อบันไดกันชนนะครับ รถสวยๆสีเดิมทั้งคันบางๆหมดเลยครับ รถคันนี้แต่งหล่อนะครับ ลูกค้าเจ้าของเขาใส่ snorkel มาให้นะครับ snorkel นี่คือแต่งแบบหล่อผมดูแล้วลูกค้าเน้นหล่อแต่ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะรถไม่ติดลุยไม่ติดอะไรเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ เดิมสนิทหมดเลยสีเทา ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับ แต่สีบรอนซ์เงินนะคันนี้มีสีบรอนซ์เงินมีอยู่คันเดียวนะครับ ปี ยี่สิบสอง ไม่แค่หมื่นสองหมื่นเจ็ดนะ สองหมื่นเจ็ดหรือสองหมื่นสี่แหละ สองหมื่นสี่ นะครับ สีบรอนซ์เงินคันนี้ ชุดแต่งครบนะครับ ล้อบันไดกันชนนะครับ แต่ว่า ไม่มีตัวแม็กกับยางนะครับ เพราะว่าเป็นเดิมโรงงานนะครับแม็กยางคันนี้จะมีกันชนหน้ามาให้นะครับ ปียี่สิบสองคันนี้ตั้งราคาอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาททุกคันต่อรองราคาได้หมดนะครับ ลองมาดูมาทดลองขับก่อนผมคัดมาให้สวยๆทุกคันนะครับอ่าคันนี้ คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ เอ็น ที Auto นะครับคันนี้ปียี่สิบสองไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน สีเดิมทั้งคันมีทำสีแค่ฝาท้ายมาเจ้าของเดิมนะครับอย่างอื่นน็อตไม่ขยับไม่ติดลุยสวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยผมเพิ่งได้มา สองคันนะครับเกือบสองปีหายากนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงแต่คันนี้ผมขายแค่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับได้ออโต้ four wheel สองจุดแปด แบบสวยๆเลยคันนี้เจ้าของเดิมใส่ กระบะใส่คอกไม้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เพิ่งได้มานะเบาะอะไรยังอยู่ข้างหลังทำความสะอาดอยู่นะครับ คันนี้ เป็นรีโวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนที่จะเป็นหน้าหมูป่าก่อนที่จะเป็นหน้าตัวนั้นนะครับถ้าต้นปีมันจะเป็นตัวหน้า หน้าเดิมนะครับแต่พอปลายปีปุ๊บยี่สิบมันจะเป็นหน้าหมูป่านะครับ ตัวนี้สีเทานะครับปียี่สิบไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับ รถเดิมๆเลยครับรถคันนี้เป็นรถไม่ติดลุยนะครับเพราะว่าดูลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับล้อเดิมโรงงานอะไรโรงงานหมดคันนี้ผมทำสีมาแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเดิมตอนซื้อมามันมีรอยแผลสดนะครับผมทำสีตัวนี้มานะครับเขาทำทั้งบานแหละครับกับตรงชายบันไดนี้ตรงอื่นไม่ได้ทำเลยครับสีเดิมหมดเลยนะครับ เดิมๆโรงงานเครื่องเกียร์คือปกติหมดทุกอย่างนะครับใครสนใจก็แวะมาดูมาทดลองขับก่อนได้นะครับผมอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งกทมนะครับสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับมีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ ราคาคุยกันได้ทุกคันสนใจจริงโทรเบอร์น้องเบียร์เลยครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับมีให้เลือกหลายคันนะครับรีโวประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ หกแสนเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสีบรอนซ์เงินเดิมๆเลยครับคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสีเทานะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปียี่สิบสองของแต่งครบอันนี้ ดีแม็ก นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็คันนี้ รีโวนะครับปียี่สิบสอง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็คันโน้นปียี่สิบสองนะครับเลขไมล์ ห้าพัน นะครับคันนั้นขายอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าสนใจยิงโทรมาคุยนะครับผมคุยง่ายขายถูกอยู่แล้วนะครับก็ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ